คิว แอนด์ เอ ถามตอบค่ะ เป็นข้อสงสัยจากทางบ้านนะคะ ว่ามีวิธีดูแลผู้ป่วยใส่สายสวนปัสสาวะอย่างไรให้ถูกวิธีค่ะ ค่ะการดูแลผู้ป่วยใส่สายสวนปัสสาวะนะคะ สิ่งสำคัญค่ะจะมีอยู่สองประการด้วยกันนะคะ นั่นก็คือการทำให้ปัสสาวะไหลสะดวกค่ะ และการป้องกันการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะค่ะ ซึ่งหลักทั่วไปนะคะ ที่จะต้องดูแลผู้ป่วยใส่สายสวนปัสสาวะมีดังนี้ค่ะ หนึ่งนะคะ การทำให้ปัสสาวะไหลได้สะดวกค่ะ สองนะคะ เป็นการป้องกันการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ พี่น้องจะมาพูดถึงเรื่องประเด็นที่ทำให้น้ำปัสสาวะไหลสะดวกค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะจะทำให้ผู้ป่วยไม่มีอาการปวดเบ่งปัสสาวะค่ะ และที่สำคัญค่ะ จะลดโอกาสการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะนะคะ ซึ่งควรปฏิบัติและดูแลดังนี้ค่ะ หนึ่งนะคะ ต้องให้ผู้ป่วยค่ะ ได้รับน้ำดื่มที่สะอาดนะคะ ประมาณวันละ สองถึงสามพัน ซีซีเลยค่ะ ในกรณีที่ผู้ป่วยไม่มีข้อจำกัดในการดื่มน้ำนะคะ เพราะว่าน้ำดื่มค่ะจะช่วยชะล้างสิ่งที่อุดกั้นภายในทางเดินปัสสาวะค่ะ และช่วยขับของเสียค่ะในทางเดินปัสสาวะนะคะ ให้ออกมาได้สะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ เมื่อเราดื่มน้ำมากๆแล้วนะคะ ปัสสาวะก็จะได้ออกมาสะดวกค่ะ ที่สำคัญค่ะจะช่วยลดปริมาณเชื้อโรคของทางเดินปัสสาวะด้วยค่ะ และต้องดูแลนะคะไม่ให้สายสวนปัสสาวะค่ะ มีการหักพับหรืองอนะคะ ควรจะยึดสายสวนปัสสาวะไว้กับตัวของผู้ป่วยค่ะ ในผู้หญิงต้องติดไว้ที่หน้าขานะคะ ในผู้ชายต้องติดบริเวณท้องน้อยค่ะ และถ้าหากพบว่าพลาสเตอร์ที่ติดไว้นะคะ สกปรกหรือหลุดลอกค่ะ ก็ควรที่จะเปลี่ยนได้บ่อยๆตามที่ต้องการนะคะ เพื่อลดจำนวนเชื้อโรคค่ะ ที่จะเข้าไปในสายสวนปัสสาวะได้นะคะ และขณะนอนค่ะ สายสวนปัสสาวะและข้อต่อต่างๆนะคะ ก็ควรยึดติดกับที่นอนหรือราวกั้นเตียงด้านล่างค่ะ เพื่อลดการดึงรั้งค่ะ เพื่อลดการเคลื่อนที่ของสายสวนปัสสาวะค่ะ สำหรับถุงปัสสาวะนะคะ ก็ควรให้อยู่ต่ำกว่าตำแหน่งกระเพาะปัสสาวะให้มากที่สุดค่ะ อย่างน้อยต่ำกว่าระดับเอวลงไปนะคะ เพื่อให้ปัสสาวะค่ะไหลลงถุงได้สะดวกค่ะ และที่สำคัญนะคะ ป้องกันการไหลย้อนของน้ำปัสสาวะเข้าไปสู่ระบบทางเดินปัสสาวะค่ะ สำหรับการเคลื่อนย้ายนะคะ ก็จะต้องระมัดระวังตรงจุดนี้ค่ะ ต้องให้ถุงค่ะอยู่ต่ำกว่าเอวเสมอนะคะ ค่ะสำหรับคำแนะนำในคลิปนี้นะคะ ผู้ดูแลสามารถนำไปใช้กับผู้ป่วยติดเตียงนะคะ เพื่อเป็นการช่วยให้น้ำปัสสาวะไหลได้สะดวกค่ะ ป้องกันการอุดตันของทางเดินปัสสาวะนะคะสำหรับคลิปต่อไปค่ะ พี่น้องก็จะมาแนะนำการป้องกันการติดเชื้อระบบทางเดินปัสสาวะค่ะ ฝากเป็นกำลังใจฝากแบ่งปันคลิปดีๆนี้ให้กับผู้อื่นด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ